สวัสดีจ้าทุกๆคนจ๋าวันนี้ ฉันจะพามาดูสีที่ทาเมื่อคืนเนาะจ้า เชื่อไหมว่าเซ็ต เที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งจ้าเมื่อคืนนี่เนาะ คืออะไร ทำไมถึงทาถึงเปลี่ยนใจนี่ตอนแรกอะ ห้องนี่ คือทาสี ดั้งเดิมเอาไว้แล้วประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนาะสามปีที่แล้วจ้ะ แล้วทีนี้น่ะ มันมีรอยร้าวรอยแตกเพราะว่า เหมือนป่าสภาพสภาพดินสภาพคอนเอ่อคอนกรีตมันยุบตัวลงแล้วมันแห้งจ้ะพอมันแห้งตัวแล้วมันก็เกิดการยุบตัวแล้วมันก็ทำให้เกิดการร้าวนะจ๊ะแฟนก็เลยเอ่อตอนแรกแฟนบอกว่าเอ้ยฉัน คือเอ็งปล่อยเนาะเอ็งไม่ต้องทาสีใหม่อย่างเงี้ยจ้ะแต่คิดไปคิดมานั่งเห็นรอยร้าวแบบเนี้ยแกเปลี่ยนใจ ฉันไปหาแม่เนาะ ฉันไปหาแม่ แล้วฉันกลับมา แกรื้อของน่ะ ออกหมดจ้ะดูนะจ้ะทุกคนน่ะบ้านหลังสีแดงนะของพี่สาวเนาะซอยตรงนั้นแหละก็คือเขาไปหาแม่จ้ะฉันก็ไปหาแม่เนาะพอกลับมาเห็นแฟนเจ้าของ รื้อของออกคือมันในนี่ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วมีแต่โซฟาก็โต๊ะเอ่อวางเอ่อกาแฟเนาะจ้ะเอ่อชากาแฟอะไรแบบนี้จ้ะ เอ๊ะแล้วแกก็จะเริ่มยาสียาจะรอยแตกเนาะเองก็ถามว่าเธอทำอะไรวะเธอฉันคิดดูแล้วนะ พระห้ารูปอะจะเข้ามานั่งในนี่เนาะนี่จ้ะ จะเข้ามานั่งในห้องนั่งเด่นที่ว่าจะฉันเช้านะจ๊ะ แกก็เลยกลัวแบบว่า พี่น้องญาติพี่น้องเข้ามา คือระแวงอะจ๊ะคือเขาเห็นแบบอืมเอ่อรอยลงรอยร้าวอะไรแบบเนี้ยเออมีความระแวงเนาะแฟนฉันก็เลยบอกว่าฉันทาสีดีกว่าฉันทาสีดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าเอ่อพระมาฉันเช้าแล้ว ปู่ย่าตายายเธอมานั่งในนี่จะได้ดูดีด้วยอะไรแบบนี้เนาะจ๊ะเออก็เอาทาก็ทาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมอเตอร์ไซค์มันก็ต้องนานกว่ารถใหญ่อยู่แล้วเนาะรถเก๋งรถปิกอัพอะไรเงี้ย ก็ขับกันไปเนาะขับกันไป ไปถึงนู่น หกโมงกว่าๆรีบวิ่งไปซื้อสีแล้วทีนี้สีที่เราอยากได้น่ะไม่มี แล้วก็มันเฮา สีเนื้อเนื้อเอ่อเนื้อชิ้นน่ะเขาเรียกเนื้อเม็ดด้านเม็ดเนาะ มีเหลือกระป๋องเดียวสามลิตรเองน่ะจะเอาหกลิตรใช่ไหม ไม่มีท่านี่แฟนก็ไม่อยากได้เอ่อสีที่ ที่มันเงาน่ะเพราะว่าถ้าสีเงา มันจะปกปิดรอย ไม่ค่อยได้เพราะมันจะเป็น รอยเงาขึ้นมาแล้วมันจะมองเห็นรอยที่ว่ารอยแตกราวเยอะขึ้นกว่าเก่าอย่างเงี้ยแกก็เลยไม่เอาไงจ้าทุกคน ก็เลยตกลงแล้วได้ สีเนื้อ เม็ดมาเขาเรียกชีนนะเนาะเนื้อชีนเนื้อเม็ดเม็ดด้านนั่นแหละมาแค่ สามลิตรเพราะว่ามันมีแค่สามลิตรในสต็อกเนาะโอเคได้มา เราสีก็ไม่ได้ดังใจจะซื้ออีกสีหนึ่ง ก็ได้สีนี้มาแต่ว่าสีนี้ก็สวยแล้วจ้ะคือฉันเป็นคนเลือกสีนี้ฉันชอบฉันบอกว่าเธอเอาสีนี้แหละ จำชื่อไม่ได้เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันจะออกมันจะเข้ากันตาสีกระเบื้องเลยจ้ะเห็นไหม มันจะเข้ากันกับสีกระเบื้องเลยจ้ะ เพราะว่าหมู่ฉันชอบโทนสีพวกนี้เนาะคือจะไม่ชอบสีสันมากมายจ้ะนั่นแหละ พอกลับมาถึงบ้าน เอาเกณฑ์เอ่อผ้าม่านก็ไม่ได้นะทุกคนคิดดูผ้าม่านจะเปลี่ยนใหม่พอจะเอาสีเดียวกันไงจะเอาสีให้เขาก็หง ผ้าม่านน่ะ มันต้องใช้เวลาเรียกเออแต่ว่าสีน่ะได้เรียบร้อยก็แล้วเนาะเอาสีทาฟ้ามาหนึ่ง สามลิตรเนาะหนึ่งหนึ่งกับกระปุก แล้ว เอาสีทาบ้านมาหนึ่งกระปุกจ้ะนั่นแหละก็คือเมื่อคืนนี้เอามาสองมาสองกระปุกซื้อมาเนาะกระปุกละสามลิตรจ้ะแล้วทีนี้ เขาเรียกถังนั่นแหละเออ ถังนั่นแหละสามลิตรสองถัง ก็เอาซ้อนมอเตอร์ไซค์มาแต่ว่าแฟนเอาใส่ทั้งหนาหนาแก่เนาะหนาครับแก่นะแล้วทีนี้เออ ฉันก็ถือแปรงพวกซื้อปงซื้อแปรงใหม่มาเพิ่มหมดนะจ๊ะ มาถึงบ้านอ่ะสองทุ่มเลยแก มาถึงบ้านสองทุ่มใช่ไหมโอ๊ยซื้อของมาไว้อันนี้เนาะจ้ะ ทีนี้แกรู้ไหม ตกใจ ตกใจนึกว่าแต่เสียงในห้องน้ำ กลับมาบ้านถึงสองทุ่มใช่ไหมทุกคนกลับมาบ้านมาสองถึงสองทุ่ม ก็เริ่มทาสีกันเลยกินข้าวก่อนเออ สองทุ่ม กว่าๆแหละเริ่มทาสีจ้ะพอกินข้าวเสร็จซื้อบะหมี่นาร้านนาปากทางมาเลยจ้ะทุกคน ช่วยกันทาสีแฟนก็ทาแฟนทาข้างบนเนาะ ทาขอบข้างบนใช่ไหมฉันทาข้างล่างจ้ะ ฉันทาขอบข้างล่างให้ จ้ะ แล้วจักพักหนึ่ง แกก็ทาเอาเอ อ่าทาสีที่เอ่อที่เป็นอ่ามวลๆนะจ๊ะจะเขาเรียกอะไรเด้อเออนั่นแหละ ทาถูขึ้นถูลงถูขึ้นถูลงจนเซ็ตจ้ะจนเซ็ตเซ็ตแล้วก็รอให้แห้ง พอรอให้แห้งแล้วเนาะก็ แกก็จะร้อยดูร้อยดูมันก็ยังไม่แห้งเลยดอกก็คือแบบ จะมองดูตรงไหนที่ว่าเหมือนสีมันยังไม่เต็มน่ะจ้ะก็จะคอยเติมเลยเนาะแต่ทีนี้แกบอกว่าเออท่านก็สีก็ยังเหลือนิดหน่อยเนาะ แบบกะว่า สามลิตรยังไงก็ไม่พอเพราะว่าห้องนอนฉันอะหกลิตรไงหกลิตรแต่ว่าก็ยังเหลือนิดหน่อยแต่ว่าห้องนี้ก็คือ แฟนก็ทาเต็มที่เนาะเองก็บอกว่าไม่ต้องทาหนาเหมือนในห้องนอนเพราะว่ามันไม่มีแล้วมันต้องไปซื้อที่อื่นเพราะว่าสาขาโชคชัยก็บ้านเฮาไม่มีแล้วจ้ะ คือต้องรอเขาออเดอร์เขามาใหม่สต็อกเขามาใหม่เขาถึงจะโทรหาเองน่ะถ้าไปตรงอื่นเอามอเตอร์ไซค์ไปแกเอ้ยมันก็ไกลเนาะก็เลยว่าเธอทาบางๆเอาทาเท่าที่เธอทำได้จ้ะแต่มันก็ออกมาสวยเนาะจ้ะสามลิตรต่อต่อห้อง ต่อห้องสาม สามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรก็โอเคอยู่เนาะจ้ะทุกคนก็ดูสวยเนาะ เนี่ยจ้ะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นห้องโถง ไม่ใช่ห้องโถงห้องโถงทางเข้าจ้ะนี่จ้ะมืดตึ๊บเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือประตูหน้าบ้านนะจ๊ะทุกคนเดินเข้ามา ตรงนี้ก็จะโล่งจ้ะ เพราะว่าจะทำสไตล์แบบห้องใครห้องมันจ้ะทุกคนจ้ะแฟนก็ติดรูปของรูปภาพเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็ซื้อของเข้าบะซื้อของอันนี้ก็คือพวกวางรองเท้าวางหมวกนะจ๊ะ ที่จะมาให้มันเกะกะตามไอ้นี่เนาะจ้ะ เพราะว่าปีหน้ามาจะได้ไม่ต้องไอ้นี่แล้วจ้ะ จะต้องไม่ต้องทาสีอีกแล้วพอคือมันเซ็ตทุกห้องแล้วณตอนนี้คือเซ็ตทุกห้องแล้วจ้ะทุกคนเหลือห้องครัวนะจ๊ะค่อยๆทำไปเดี๋ยวจ้ะ นะเอาบรรยากาศบ้านมาให้รับชมนะจ๊ะกว่าจะได้มา กว่าจะได้หลังนี้มาคือ ทำงานเก็บเงิน เป็นคนตั้งตนคือจะคิดทำบ้านเองนะจ๊ะแฟนไม่ได้คิดเพราะว่าแฟนคิดว่า เดี๋ยวมาอยู่ค่อยทำก่อนมาอยู่แบบเนี้ยแต่เราน่ะคิดคนละอย่างเนาะคือเองไม่รู้อนาคตว่ามันจะเป็นยังไงในวันข้างหน้าใช่ไหมฉันก็เลยคิดว่าเออตอนนี้เขารักเอง ถ้าวันไหนเขาไม่รักเองเองจะได้มีที่อยู่อาศัยเนาะ ที่ทางเหมือนกันนะจ๊ะคือเองคิดแผนข้างหน้าไงว่า เองมีดีกว่าไม่มีจ้ะทุกคนคือเราเอาตามกำลังจ้ะใคร วาสนาเขาดีก็ เขาก็โชคดีก็วาสนาเขาเองได้เขาไหนเองก็เอาแค่นั้นเนาะจ้ะทุกคน นี่จ้ะเดี๋ยวเอาบรรยากาศเอ่อทำบุญบ้านมาให้ทุกคนรับชมนะจ๊ะ ฉันขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนสวัสดีจ้ะ